สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับมาพอครับเชฟตองในอีสานครับทางช่องอีสานบ้านเฮา Channel ครับ นี่ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากิน ตำปูปลาร้าครับแซลมอนครับตัวใหญ่ๆครับซื้อมา ประมาณ2 กิโลครับตัวหนึ่งครับ ก็เอามาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ เบาๆหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องจัดเลยนะบัดนี้ ครับแซลมอนครับพี่น้อง
ตั้งแต่ฝนตก
เนื้อมันกรุบกรุบกรับกรุบกรับครับนุ่มๆครับพี่น้องครับ ไปกับข้าวเหนียวครับ ผักครับพี่น้อง ส้มตำครับพี่น้อง เอาแบบบักพริก25หน่วยครับ ใส่ไป25หน่วยครับ แล้วก็แซลมอนครับพี่น้อง แล้วก็มีผักครับโอ้เผ็ดเผ็ดครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดซ่าเลยครับ พี่น้อง แซลมอนครับ มืออย่างเดียวครับสไตล์เชฟตอง นี่พาพี่พาน้องมาถ่ายทำอยู่ในป่าครับ เป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนาแถวใกล้ๆบ้านเนี่ยครับ ก็จะได้ยินเสียงรถไถเสียงงัวเสียงควายเสียงนกเป็นธรรมดาครับ งัวควายก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ครับพี่น้อง
ผู้สนับสนุนหลักครับ
วันนี้สนับสนุนหลักครับ
เอา พากันซื้อมา